วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทงณร้านอาหารลุมเลซีฟู้ดครั้งที่หนึ่งหมู่ที่สองชายหาดทะเลบางน้ำจืดตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรงานนี้พบกับศิลปินพงเพชรขวัญภูธรเจ้าของงานเพลงเมียน้อยร้อยว่า
เมียน้อยร้อยว่าถึงเมียลวงดาก็ไม่ปลื้ม ไม่ใช่ผมดื้อ ผมอยู่เพราะเธอรู้ใจ
ปะทะล่วงแก้วเจ้าของงานเพลงตกใจค่อยเล่น
เลิกงานตอนเย็นเดินเล่นไปตามทุ่งนาตกใจ ยะลังกาเคยรอยในพรุงจังหู
แล้วมันกับรำวงเวียนครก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 ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนับสนุนโดยนายบรรยงอินทมาศนายกอบตตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรงานนี้รับรองว่านุกร้อยแน่ๆรับประกันคุณภาพโดยเสียมิตรเจ้าของร้านอาหารลุมเลซีฟู้ดพี่น้องเฮ้
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ